พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานสิ่งของชุดยังชีพของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบแก่ผู้อพยพจากชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานสิ่งของชุดยังชีพของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบแก่ผู้อพยพในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี จากภาวะความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา โดยมีนายชนาทิพย์โคกมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี เป็นผู้อัญเชิญสิ่งของพระราชทาน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และผู้อพยพเข้าร่วมในพิธี จากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนในพื้นที่ ส่งผลให้มีการอพยพจากถิ่นที่อยู่อาศัยเดิม ไปสู่ที่ปลอดภัย ซึ่งมีประชาชนบางส่วน อพยพเข้ามาพักพิงในพื้นที่อำเภอกบินบุรี และอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยในความเดือดร้อน และความปลอดภัยของราษฎร จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานสิ่งของชุดยังชีพ ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบแก่ผู้อพยพในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีจำนวน สองร้อย ชุด เพื่อช่วยบรรเทาผลกระทบของประชาชนในเบื้องต้น ยังความปลื้มปิติแก่ประชาชนผู้ที่ได้รับสิ่งของพระราชทาน
ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของ พระเจ้าอยู่หัวมากเลยค่ะ ที่เมตตาคนที่หนีตายแบบพวกเรา ก็ขอบคุณพี่ๆที่ช่วยดูแลพวกหนู ซาบซึ้งมาก